สวัสดีค่ะ ดาวณัฐภัสสรค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Ramavariety รายการที่จะเปิดมิติใหม่ รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพที่ใกล้ตัวคุณค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันนะคะ นั่นก็คือหัวข้อโรคไฮเปอร์กับความวุ่นวาย ใครที่รู้สึกว่าลูกหลานมีความเสี่ยงที่จะมีภาวะนี้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน ทั้งเรื่องความรู้แล้วก็ถามคำถามต่างๆ ข้อมูลแบบแน่น ๆ เลยนะคะ เราจะได้พูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริชัยหงส์สงวนศรีค่ะ สาขาวิชาจิตเวชศาสตร์เด็กและวัยรุ่น ภาควิชาจิตเวชศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้มีคำถามอะไร เราจะถามกันให้หมดล้วงลึกทุกข้อมูลแน่นอนนะคะ และในช่วงของน้องแอมค่ะ น้องแอมจะพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์กีฬารามาธิบดีนะคะ ไปทราบกันว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่เหมาะกับน้องๆที่มีภาวะเป็นโรคไฮเปอร์วันนี้เรียกว่าเต็มอิ่มแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันตลอดรายการเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ อาจารย์หมอรอเราอยู่นานแล้วไปพูดคุยกับอาจารย์กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ ดาวก็อยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริชัยหงส์สงวนศรีค่ะ สาขาวิชาจิตเวชศาสตร์เด็กและวัยรุ่น ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของหัวข้อไฮเปอร์กับความวุ่นวาย อันเนี้ยเราก็ต้องสำรวจตัวเองเหมือนกัน เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบทำอะไรรวดเร็วแล้วก็อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องสำรวจตัวเองแล้วก็ต้องถามคุณหมอด้วยว่าดาวเข้าข่ายมีภาวะนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าอย่างแรกเลยค่ะ อยากทราบค่ะว่า คำว่าไฮเปอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอาการของโรคหรือว่าเป็นโรคหรือว่าเป็นแค่ภาวะเฉยๆคะ
ถ้า hyper อย่างเดียวเป็นอาการนะครับ
มันคืออาการ
นะ ครับ เป็นอาการส่วนหนึ่งของโรคที่เรียกว่าโรคสมาธิสั้น
ค่ะ
โรคสมาธิสั้นมาจากภาษาอังกฤษว่า attention deficit hyperactivity disorder ก็คือเด็กจะมีพฤติกรรมที่จะความสามารถที่จะคงสมาธิจดจ่อกับการทำอะไรต่างๆที่ควรจะทำได้เนี่ยมันบกพร่องไป
ค่ะ
ร่วมกับมีอาการอีก2อย่างก็คือซนมากอยู่ไม่นิ่งหรือที่เรียกว่า hyper นั่นแหละครับ แล้วก็
ดาวซนมากอยู่ไม่นิ่งไหมคะคุณหมอดาวเริ่มเข้าข่ายหรือยังคะ
อ๋อ แล้วก็จะมีอาการอีกอันก็คือจะใจร้อนหุนหันพลันแล่น
ค่ะ อยากได้อะไรคิดจะทำอะไรก็คือต้องทำเลย
รออะไรนานๆไม่ค่อยได้ ใกล้เคียงแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้เคียงแล้วเหมือนกันค่ะคุณหมอคะคุณหมอเริ่มทักแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะเราจะเริ่มเข้าข่ายเป็นโรคสมาธิสั้นหรือว่ามีอาการไฮเปอร์เราต้องสังเกตอาการตัวเรายังไงบ้างคะคุณหมอ
โอเค โดยทั่วไปโรคสมาธิสั้นจะเริ่มมีอาการตั้งแต่อายุน้อย แต่ผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ
ก็สังเกตตัวเองได้นะครับ แต่ว่าเริ่มเป็นปัญหาจริงๆนะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงอายุน้อยๆนะครับคราวนี้
น้อยแค่ไหนคะ
ขึ้นอยู่กับอาการ ถ้าเป็นอาการสมาธิบกพร่องเนี่ยก็น่าจะเริ่มสักประมาณเริ่มเข้าโรงเรียน อาจจะเป็นตั้งแต่อนุบาล
4-5 ขวบ
ประถมใช่ครับที่จะ เริ่มเห็นนะครับ หรือว่าถ้าพ่อแม่ที่เก่งๆก็อาจจะสังเกตก่อนละนะครับก็คราวนี้เราจะบอกได้ไงว่าเด็กสมาธิสั้นที่เป็นปัญหาหรือมีความผิดปกติเนาะก็ต้องรู้ว่าเด็กปกติเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็สิ่งที่จะบอกว่าเด็กสมาธิบกพร่องหรือไม่บกพร่องได้ดีที่สุดก็คือสถานการณ์เรื่องการเรียนของเด็ก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น
เป็นสิ่งที่ต้องใช้สมาธิมากที่สุดที่เราเห็นได้ชัดค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็คือการจัดการเรียนการสอนเนี่ยของแต่ละระดับชั้นเนี่ยตั้งแต่อนุบาล1 2 3ประถม1 2 3เนี่ย มันต้องเหมาะกับความสามารถของเด็กส่วนใหญ่ ฮะถ้าเป็นเด็กอนุบาลครูก็อาจจะให้เรียนนิดนึงถ้าป.1 แล้วครูให้เขียนก็นั่งฟังแป๊บเดียวเบื่อแล้ว
ก็ไปทำอย่างอื่น
ทำอันนี้ยังไม่เสร็จก็ลุกไปทำอย่างอื่นละนะครับหรือไม่ถ้าไม่ลุกไปไหนก็ นั่งเหมือนอยู่ในห้องแต่ใจก็คิดไป เรื่องโน้นเรื่องนี้ใจลอยฝันกลางวันไปอะไรอย่างเงี้ยครับฮะก็ทำให้ทำงานอะไรที่ควรจะทำเสร็จนะตามวัยเด็กวัยเดียวกันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จเอาง่ายๆก็คือความไฮเปอร์เนี่ยก็
เสร็จ
เด็กปกติก็ ถ้าเป็นอนุบาล ครูก็จะให้เด็กทำกิจกรรมเยอะเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปก็ยังร่วมได้ แต่ถ้าเป็นเด็กไฮเปอร์ก็จะโอ้อยู่ไม่นิ่งเลยนะครับ ถ้าพ่อแม่สังเกตก็คือดูเขาจะปีนป่ายอะครับ
<laughs> นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเลยอ่ะเป็นจริงๆหนูชอบปีนเสามากที่บ้าน
<laughs> ครับฮะ ฮะ แล้วก็ไปห้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
เด็กคนอื่นก็จะกลัวนะกลัวหลงเด็กไฮเปอร์ก็วิ่งเลย
นำคุณพ่อคุณแม่ไปเลย
ใช่ครับหลงอะไรไม่สนใจอะไรทำนองนี้นะครับแล้วบางทีก็จะ
อันนี้คือวิธีการ
อาจจะเป็นอันตรายเช่นหายไปหรือหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยรวมๆเรียกว่าเป็นโรคสมาธิสั้น
ค่ะ
ฮะ
ซึ่งต่อไปเราจะขอเรียกว่าเป็นโรคสมาธิสั้นก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมจะได้เข้าใจง่ายแต่ว่าเห็นเมื่อกี้พูดว่าอาการเป็นแบบนี้แบบนี้นั่นแสดงว่าจริงๆมันก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาประมาณหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ก็อันดับแรกถ้าฟังจากอาการเนาะก็จะเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จถูกไหมครับ
ค่ะ
หลักๆเลยก็คือเรียน ก็คนอื่นทำการบ้านเสร็จเราทำไม่เสร็จ หรือไม่บางคนทำเสร็จแต่เด็กสมัยสั้นจะทำอะไรแบบรีบๆคนอื่นที่ไม่เข้าใจก็จะตำหนิว่านะครับ
อื ม
พอเราทำอะไรไม่สำเร็จมีแต่คนว่าเราความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง
ลดน้อยล
คุณค่าในตัวเองก็จะลดลงนะครับแล้วก็ยังมีผลกระทบอย่างนี้อีกครับคือ
ง อืม
คนที่เป็นสมาธิสั้นเขาก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ย ต่างจากคนอื่นยังไง
เป็น อ๋อ
แต่ทำไมคนอื่นเนี่ยปฏิบัติกับเขาไม่ดี
ไม่เหมือนกันอืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ถูกว่าถูกตำหนิมีคนไม่ดีกับเราบ่อยๆ เราก็สะสมความขุ่นมัว อารมณ์เราก็ไม่ดีไม่ยุติธรรมอะไรเงี้ยมันก็สะสมเป็นความโกรธพอความโกรธก็จะเริ่มจากก้าวร้าว
อ๋อ แสดงออกออกมาอืม
ก้าวร้าวก็เริ่มจากต่อต้าน
อืม
พ่อแม่ก่อน
ค่ะ
ต่อต้านพ่อแม่เยอะๆคนในสังคมว่าด้วยก็ต่อต้านสังคมด้วย
อืม
อย่างเงี้ยครับฮะ
อาจจะใช้ชีวิตยากขึ้น
ใช่ครับ
อืม
อันนี้คือคนที่ถ้าคนอื่นไม่ดีมาเราก็ไม่ดีคนอื่นแต่คนที่เป็นสมาธิสั้นบางคนก็ไม่ได้ปะทะคนอื่นอย่างนี้พอมีคนว่าเยอะก็
อืม เก็บ
เก็บไว้ที่ตัวเองถ้าเก็บที่ตัวเองอันนั้นก็ซึมเศร้า
โอ้ เป็นภาวะซึมเศร้าไปอีก
วิตกกังวล
แพนิคอีก
อย่างเงี้ยครับเราดีพอไหมเราทำไมเราไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทั้งเด็กที่ออกไปทางก้าวร้าวเกเรออกทางซึมเศร้า
อืม โอ้
ก็จะนำไปสู่การใช้สารเสพติด
เพราะฉะนั้นนี่คือต้นเหตุแล้วก็พื้นฐานของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับที่จะเป็นผลกระทบฮะฮะ
โหแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะลูกของเรา
ฮะ
มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นโรคสมาธิสั้นควรดูแลแล้วก็รับมือยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ อันดับแรกก็ถ้าสงสัย ให้หมอช่วย
ปรึกษาแพทย์ก่อนเลย
ดูก่อนปรึกษาก่อนเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นโรคที่ต้องอาศัยการดูแลเนี่ยหลายๆอย่างนะครับก็มียารักษาแต่ก็ไม่ได้แปลว่าใช้ยาอย่างเดียวมันต้องอาศัยการปรับพฤติกรรมอื่นๆด้วยนะครับ
อืม อืม
อันดับแรกก็คือ พยายามลดอะไรที่ เป็นหน้าจอทั้งหลายฝึกให้เด็กทำอะไรที่มันต้องใช้สมาธินิดหนึ่ง
อืม
ก็ตั้งแต่ง่ายๆก็คือการพูดคุยกัน
ค่ะ
การพูดคุยต่อเนื่องก็ต้องเราก็ต้องมีสมาธิในการจดจ่อถูกไหมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่มีเวลาพูดคุยเล่าเรื่องสนุกอะไรต่างๆจริงๆก็เป็นการเพิ่มสมาธิของเด็กละนะครับหรือไม่ก็ให้เล่นอะไรที่มันต้องใช้สมาธิถ้าเป็นเด็กเล็กก็ต่อเลโก้
ค่ะ เลโก้ อ่าค่ะ
ง่ายๆเลย จิ๊กซอว์อะไรพวกนี้นะครับ
ที่แบบเสริมพัฒนาการต่าง
ถ้าโตหน่อยก็เป็นดนตรี
ๆอืมกีฬาต่าง
กีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กอยู่นิ่งได้
ๆอืม
นะครับแล้วก็กีฬานี่ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่า
อืม
เด็กสมัยสั้นจะมีอาการอันนึงที่บอกก็คือ hyper คือเขามีพลังเยอะ
ค่ะ พลังเยอะ
อ่า
ก็คือถ้าเอาไปลงกับกีฬาเนี่ยเขาจะต้องเก่งเรื่องกีฬาแน่ๆโอเค
ใช่ ถ้าไม่เอาพลังไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์เขาก็จะซนปีนป่ายให้พ่อแม่เครียด
เจ็บตัวอีกเออโอเค
คอยดุนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าเขาไปวิ่งไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬา
ได้ใช้พลังงานของเขา
อย่างเงี้ยครับแล้วก็ยิ่งถ้าเขาทำสำเร็จด้วย
อืม
มันก็จะเป็นการเสริมความรู้สึกว่า
มีคุณค่าในตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับฮะฮะ
อันนี้ก็คือวิธีการดูแลแล้วก็รับมือสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฟังมาขนาดนี้แล้วคุณหมอขา น้องแอมที่อยู่ทางด้านนู้นเนี่ยนะคะ ก็เลยจะพาเด็กๆนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่ไปดูกันค่ะว่าที่ศูนย์กีฬารามาธิบดีเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เหมาะกับน้องๆที่อาจจะมีภาวะ hyper อาจจะมีภาวะของโรคสมาธิสั้น แต่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วที่นู่นจะเป็นยังไงบ้าง ไปเจอกับน้องแอมทางด้านนู้นได้เลยค่ะ